ป๊อปูล a าครับ why you don't know I just move uh I'm uh, not here I'm not from Bangkok where you, you from I'm from? from uh d u b i no Dubai ส s ัสดีสว a สดีไปไหมสรุป s รุปโจ so, what about you tonight? you are m e go out zee I ปไมนาไปบานนห w บ i c Tomorrow a y นะโอเคบ o คือไปบัสคือหาโอเคโอเคโอเคต่อ Tomorrow b y and If ไ o ตัวกิฟต์อยู่ o ู้ซ้ายอยู่บริมีเ t ็ก o ุดเด็ u ท b ร n ิ g นะ โอเค iPhone สี่พันห้า iPhone ไ right? ร iPhone เท่าไรนะมันถามราคาเปิดเผยหมดเพราะราคา iPhone ไม่รู้พี่จะบอกค่าตัวพี่ฮะง่ายๆ I'm the user feature for me ฮะนี่จะเซ็ตเซียล already Okay gold นี่อะ อันซีโก okay, ้หรือเปล่าใช่กิฟต์วันพิเศษเนี่ยไอซีนะวันดาวซานยอนนี่เองวันดาวซึ่งยีซีเอาไหนวันดาวสุโฟไอโฟน no อิมิเนียวันดาวซึ่งว้าวว่าไอโฟนฟรีตลกนะบายบายที่ยูสมาร์โร่นะแต่รีสต์ที่ตึ๊ง